เย็นยามเย็น <laughs> ยามเย็นเย็นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา เอ่อ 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 เข้ามาเลย ต้องมาพร้อมเสียงเพลงเนาะ อาจารย์ก็ก่อนอื่นนะคะก่อนจะทำเรื่องราวอะไรในแต่ละวันเนาะ ก็คือแต่ละวันเราก็ขอขมากรรมแล้วแหละนะก็ น้อมเลยแล้วกันไม่ต้องกล่าวเป็นแบบว่าเป็นแพทเทิร์นนะคะก็ขอน้อมถึงเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ขอบารมีท่านมาสเตอร์เทพพ่อชมกุมารอินทร์ท่านท้าวเวสสุวรรณปู่ย่าพญานาคนะขอเป็นกำลังใจให้กับเชอแตมนะแล้วก็ลูกหลานพลังหญิงพันล้านนะออกมาแบ่งปันเรื่องราวที่ดีงามขอให้ภารกิจของข้าพเจ้านะสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ โอเคฟังเพลงก่อน
ที่ดีที่ดีไม่ได้
ฟังเพลงก่อนฟังเพลงก่อน
ได้ไม่ดีที่ดีไม่ได้ดีดีมีเยอะทำไมไม่เจอสักรายหา อยากงามให้ชายงงไปซื้อกระโปรงหาทรงเชิดชาย กลับมาสวง
มาสักแป๊บหนึ่ง
ไม่ค่อยน่าดู
มาเล่าเรื่องราวของ
มาใหญ่
จริงๆแต่เอากล้องเอาไมค์ไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ จะได้ชัดเจนเนาะ
ไม่ได้ดังใจ
เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องวันนี้เรื่องของกระบังลมหย่อนนะกระบังลมหย่อน กระบังลมหย่อนเป็นยังไงนะ
ไม่ต้องรอ
รักมาได้เลยรักกันได้เลยรักเลยไม่ต้องรอ
ไม่ต้อง
รอขอดูโลกยาว
มาคงมาความเสียเวลาขอร้องโอกาสดีๆและพี่ต้องรีบส่องจอจอจองจองระวังจะต้องเสียใจ ถูกใจไม่ต้องเกรงกริ่ง ถ้าจริงไม่ต้องดูนานเราส่งซิกแต่ทำสีตัว น่ากลัวคงคะแนนไม่ผ่านต้องไว้หน่อยเธออย่าคอยคิดนานถ้าชอบฉันห้ามมาฟันเพียงจอง
คนไหนเข้ามาแล้วนะคะทักทายนะคะทักทาย หรือว่าคนไหนมาย้อนหลังก็ เล่าเรื่องราวกันเนาะวันนี้สภาวะกระบังลมหย่อนนะ
มาได้เลย
สภาวะกระบังลมหย่อนในสตรีที่ผ่านการคลอดบุตรนะและสตรีสูงวัยจะทำมาประมาณ 6:30 แล้วกันเนาะ5 โมงเราแยกย้ายกันฮะก็มาแป๊บเดียว30 นาทีเนาะประมาณ30 นาที มาย้อนหลังก็เลื่อนไปสัก5 นาทีนะฟังข้อมูลนะคะฟังข้อมูลนะเผื่อใครกำลังเจอสภาวะกระบังลมหย่อนนะกระบังลมหย่อนนะ
อย่าบ่มรักให้นานนักหนา บอกมาว่ารักเท่าไร
ขอแชร์แป๊บหนึ่งขอแชร์แป๊บหนึ่ง
ไป ถ้าถูกใจไม่ต้อง
ลองรักเลย ขอแชร์
ไม่ต้อง
ลองรักมาได้เลยรักกันได้เลยรักเลยไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอขอดูหัวใจลึกไปข้างในไงไม่ได้มอง
ไม่เจอดวงใจถึง
เอาใจส่องเอ็กซเรย์ส่องกล่อง
พี่ช่าง
โปร่งใส
ชอบใจ
ก็ไปดีข่าว
ชอบ
เราก็ต้องเฝ้ารู้ใจ
อย่าบ่มรักให้นานนัก
โอเค ขอแชร์ก่อนพี่น้องขอแชร์ก่อนขอแชร์ก่อนนะ แชร์ก่อนแชร์ก่อนแป๊บนึง แชร์ก็เรามากันแบบสดๆก็ เขาเรียกว่าอะไรมากันแบบสดๆก็รอแป๊บนึง ขอถ้าจะไม่ได้มีโอกาสแชร์แป๊บนึงนะ ขอแชร์แป๊บนึงขอแชร์แป๊บนึง คนไหนเข้ามาแล้วกดหัวใจให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อย กดไลค์กดหัวใจให้หน่อยจ้าที่รักจ๋า
ตอนแรก
ก็รักรัก
พอนานไป
ไม่ชักก็ละเลละเล
นี่นะหรือคนเราไม่มารีบเมาเก่ามาก็จะเค ตอนแรก
ฉลองฉลองใครถูกหวยเลขอะไรมาเล่าสิหวยออกอะไรไหนมาเล่ามาเล่าหน่อยดิใครถูกหวยอะไรมาเล่าหน่อย มาเล่ามาเล่าหน่อยแล้วใครถูกหวยเลขอะไรบ้าง
ตอนแรกๆละดี
ดีดีไม่มีโปเช มุยมุยมา มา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 
ไข่ในหิน ละดินนั้น
ไรเพลไรเพล
ทานข้าวก็ต้องฟองโต ก็พาไปโชว์
ริคาราโอเกะ มาฉลองฉลองไหนมามาใคร happy ใคร happy ใครรวยใครยังไงไหนมาเล่าหน่อยสิ
ตอนแรก
ก็รักละรัก
พอนานไปชัก
ก็ละเลละเล
นี่นะหรือคนเราไม่มารีบเมาเก่ามาก็จะเค ตอนแรกก็รักแทบตายพอนานไปนาน
เลอะเทอะเละเทะ เวลาฟังเพลงแล้วเราไม่ต้องไป อะไรอ่ะมันจะสนุกไปกลางๆนะถ้าเราไปฟังเนื้อเพลงบางทีอาจจะมันทุกข์ได้นะ
จะเลาะ
หมุยบอกหวยออก303ล่าง70เลิศเลิศเลิศนะ เลข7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 กุมารอินมาเด้อเลข7กุมารอินตรงหน้าอกมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เจอปลาร้า
พระจันทร์นะพระจันทร์นะพระจันทร์เลข0เด้อพระจันทร์เลข0เด้อเยอะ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  อ่ะเลิศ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  โอเค มาสเตอร์ก็ไปม้วนนะมาสเตอร์ท่านก็ไป มาสเตอร์ท่านก็ไปม้วนอยู่ตรงรูป พระจันทร์เนาะ แต่เลข7เข้าก็โอเคละโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคดีงามดีงามดีงาม โอเคทุกอย่างดีงามก็แล้วแต่ใครจะตีเห็นอะไรไงใครจะเห็นอะไรนะใครจะเห็นอะไรก็เลขนั้นแหละเนาะ โอเค มาสเตอร์ถึงบอกว่าให้ทุกคนดูเองไงใครก็จริตใครจริตมันโอเควันนี้นะคะใน จะเล่าเรื่องราวของสภาวะกระบังลมหย่อน ภาษาทางการแพทย์เนาะ ภาษาทางการแพทย์ ภาษาทางการแพทย์ภาษา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือถ้าพี่น้องอยากจะทราบว่ากระบังลมหย่อนคืออะไรพี่น้องก็ไป search หาที่ Google แต่เอาเป็นว่า กล้ามเนื้อที่มันเป็นลักษณะเหมือนเปลยวนนะเนี่ยที่มันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยที่มันอยู่ตรงเนี้ยจากครูแม่วันมาเข้ามา ลักษณะของกล้ามเนื้อที่มันพยุงอ่ะที่มันพยุงอุ้งเชิงกรานสตรีอยู่อ่ะมันหย่อน นั่นแหละเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อกระบังลมซึ่งกระบังลมหย่อนอันนี้ในความหมายของแจมนะนี่คือความหมายภาษาบ้านๆนะคือไอ้กล้ามเนื้อตรงเนี้ยที่มันพยุงระบบปัสสาวะ คือมันพยุงทุกอย่างตรงเนี้ยระบบปัสสาวะระบบขับถ่าย ระบบมดลูกของเราทั้งหมดทั้งมวลเพราะงั้นสำหรับเชอแตมนะถ้าในสภาวะที่เคยเป็นกระบังลมหย่อนน่ะคือตอนที่แตมเบ่งคลอดตอนที่เบ่งคลอดอ่ะ โอ้โหมันแบบว่าโอ้โหมัน ตอนที่เบ่งคลอดแอดมินลูกชายคนโตอ่ะ มันเหมือนทุกอย่างมันแบบสูญเสีย <laughs> กล้ามเนื้อตรงนั้นคือมันสูญเสียไปเลยเพราะงั้นมันมีผลเวลาที่มันจะส่งผล ตอนที่เราเบ่งคลอดอ่ะ ใครคลอดบุตรเองจะรู้ว่าสภาวะกระบังลมหย่อนมันจะเป็นยังไง มันจะรู้สึกว่ามันมีกล้ามเนื้อส่วนเกินโผล่ออกมาเหมือนเวลาที่เราเอานิ้วสอดเข้าไปนิดนึงเราจะรู้สึกถึงอะไรที่มันไม่ใช่ นั่นแหละมันคือกล้ามเนื้อที่มันหย่อน และก็ให้ทุกคนนึกถึงเวลาที่ คนที่ จะเจอสภาวะกระบังลมหย่อนอีกอันนึงคือเวลาผ่านการคลอดบุตรเยอะๆแล้วจะมีผลในเรื่องของระบบขับถ่ายไม่ดี พอระบบขับถ่ายท้องผูกแล้วไปนั่งเวลาเบ่งโหยพี่น้อง มันเหมือนมีอะไรจะหลุดออกมา ทั้งช่องคลอดด้วยช่องทวารด้วยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะหลุดออกมา ซึ่งอันเนี้ยให้อนุมานไว้เลยว่ามันคือสภาวะกระบังลมหย่อน ซึ่งมันเป็นจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะงั้นถ้าวันนี้อีกอาการหนึ่งนะอาการสภาวะกระบังลมหย่อนคือสภาวะของการที่ไอ เคยไอไหมเคยไอแล้วมันเหมือน มีปัสสาวะเล็ดไหมนั่นน่ะคือสภาวะของกระบังลมหย่อนนะ ถ้าไอแล้วมันเหมือนปัสสาวะเล็ดแล้วมีลมแล้วออกช่องคลอดนะ ไอที่ปากแต่ลมออกช่องคลอดลม ปัสสาวะเล็ดแล้วก็ บางทีไอแล้วมันจะหน่วงน่วงถ่วงถ่วงแล้วไอแล้วมันเหมือนมีอะไรแบบมันจะหลุดออกมาจากท้องของเราอ่ะ อันนี้เป็นภาษาชาวบ้านนะอันนี้เป็นภาษาชาวบ้านเพราะงั้นแล้วสภาวะกระบังลมหย่อนจะทำยังไง เขามีการผ่าตัดได้ด้วยมีการผ่าตัดได้ด้วยแต่การผ่าตัดก็คือการแก้ปัญหาแบบสำหรับคนที่อาการหนักมากๆมันจำเป็นจะต้องช่วยก็อาจจะต้องไปผ่าตัดเย็บอะไรต่างๆนี้เนาะแต่คราวนี้ถ้าหลายๆคนนะ ไอปัสสาวะเล็ดเวลาไอแล้วมีปัสสาวะเล็ดเวลาไอแล้วมีลมออกไอแล้วมันรู้สึกว่ามันมีอะไรจะไหลออกมาจากช่องคลอดหรือเวลาที่ขับถ่ายแล้วมันเหมือนมีอะไรส่วนเกินเบ่งอะเวลาเบ่งอะคนที่ท้องผูกอาจจะเจอสภาวะนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว มาเป็นทางเลือก วันนี้เป็นทางเลือกถ้าใครกำลังเจอปัญหากระบังลมหย่อนนะคะก็มาสเตอร์ก็ไม่ใช่มาสเตอร์ ไม่เกี่ยวกับมาสเตอร์หมอก็แนะนำให้เราขมิบก้นนะ เขาให้เราขมิบช่องทวารนะ จะเอาอะไรไปขมิบช่องทวารเอาแรงที่ไหนแล้วเขาบอกว่าต้องขมิบด้วยความแรงด้วยนะ พี่น้องไป search หาคำว่ากระบังลมหย่อนเลยถ้า search หาคำว่ากระบังลมหย่อนทางการแพทย์เขาจะให้เราขมิบก้น คือขมิบก้นกับขมิบช่องคลอดมันก็เรื่องราวแบบลำบากพอๆกันนะเนี่ยตอนนี้ลองดูตอนนี้ลองนะ เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะแล้วมันต้องขมิบอย่างแรงมันถึงจะเห็นผล เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทางเลือกเลยเราแก้ไขได้ใครที่มีปัญหากระบังลมหย่อนใครที่มีปัญหา ทุกอย่างที่มันหน่วงมันถ่วงแล้วรู้สึกว่าสภาวะของเรามันเหมือนก้นเป็ดอะ ก้นเป็ดอะมันเหมือนอะไรมันย้อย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 ตลอดเวลานั่นแหละมันคือสภาวะของ เครื่องในของเราทั้งหมดที่มันกำลังจะถูกไหลออกมาอยู่ที่หว่างขาของเราอ่ะนึกออกไหมสภาวะมันเป็นแบบนั้นเลยนะ ต้องขมิบอย่างแรง ต้องขมิบอย่างแรงแต่ แต่ถ้าสำหรับคนที่เป็นเยอะแล้วเนี่ย มันขมิบยังไงมันก็ไม่ไปนะ เหมือนกับชายดำเคยเห็นเขาคือแต่ว่าตอนนั้นชายดำใช้ว่ามดลูกต่ำนะ มดลูกต่ำกับสภาวะกระบังลมหย่อนมันน่าจะคนละแบบนะณวันนี้นะไอ้ตรงมดลูกต่ำมันก็คือแค่มันย้อยลงมาแล้วเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วมันจะเจ็บ แต่ไอ้หย่อนเนี่ยมันคงจะเป็นผนังของกล้ามเนื้อที่มันยู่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 ออกมาผนังช่องคลอดที่มันยู่ยู่ยู่แล้วมันก็โผล่ออกมาช่องคลอดได้อะ เพราะงั้นถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยต้องใช้วิธีการขมิบแล้วก็ต้องอาจจะต้องไปผ่าตัดตึงอะไปตึงกล้ามเนื้อเข้าที่ แต่วันนี้ทางเลือกนะทางเลือกสำหรับสตรีที่มีสภาวะนี้ก็คือว่า ให้มันเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วกันถ้าเราจะต้องผ่าตัดเนาะวันนี้ก็คือคอร์สบริหารสตรีของเรานะคะใช้ นวัตกรรมล้ำยุคล้ำสมัยแต่เป็นการ ความคิดเนาะของปราชญ์ชาวบ้านระดับไซไฟซึ่งเป็นชิ้นงานที่ถ้าเกิดวันนี้ เราอยู่ในยุค สัก100หรือ200ปี100ปี200ปีเนาะเขาก็ถ้าเรามีปัญหาสุขภาพเนี่ยปราชญ์ชาวบ้านหมอชาวบ้านเขาก็จะมีสมุนไพรให้เรากินเนาะมีสมุนไพรให้เรากินถ้าเกี่ยวกับตรงนี้ก็มีสมุนไพรให้เรากินทับหม้อเกลือย่างไฟอยู่กระโจมนะหลายสิ่งที่เขาจะทำให้เราเนาะแล้วก็ทับสมุนไพรอะไรต่างๆเนี่ยนะคือมันเป็นวิธีการโบราณโบราณที่มันต้องเป็นอย่างนั้นแต่ณเวลานี้ เขาเรียกว่าเกิดการคิดค้นขึ้นมาเรื่อยๆโทรศัพท์มือถือก็จากที่ การสื่อสารก็จากที่มันเป็นโทรโข่งเป็นลำโพง เป็น จดหมายเป็น แพ็คลิงก์โฟนลิงก์เป็นโทรศัพท์บ้านเป็นโทรศัพท์สาธารณะโทรศัพท์ตู้ เป็นโทรศัพท์แบบว่ารุ่นใหญ่ๆอ่ะแล้วก็มาเป็นโทรศัพท์บางๆคือการสื่อสารเกิดการพัฒนา ทีมงานของเราเนาะปราชญ์ชาวบ้านของเราก็คิดไงคิด ถ้าคนโบราณเขาจะฟิตเขาก็ต้องใช้วิธีการขมิบเอ๊ะมันน่าจะมีนวัตกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่จะมาช่วยให้สตรีเนี่ยขมิบได้โดยไม่เหนื่อยเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการสมัยใหม่มาผสมสารกับเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเดิมๆก็คือว่าทำยังไงก็ได้ถ้าให้ น้องช่องคลอดสตรีได้บริหารขมิบตลอดขมิบเนาะวันละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง30นาที60นาที90นาที แล้วทำให้หน้าท้องได้บริหารด้วยโคนขาบริหารด้วย ก้นบริหารด้วย สตรีก็คงจะสุขภาพดีเนาะอะไรเงี้ยก็เกิดการผสมผสาน ภูมิปัญญาเก่าๆโบราณโบราณนะของคนไทยของมนุษย์ละกันโบราณโบราณของมนุษย์เพราะว่าไอ้การขมิบเนี่ยมันคงจะเกิดขึ้นทุกๆพื้นที่ในโลกใบนี้แหละที่ทำให้ผู้หญิงสุขภาพแข็งแรงเนาะหรือการอยู่ไฟหรืออะไรก็แล้วแต่การกินสมุนไพรต้มอะไรอย่างเงี้ย นะแต่กล้ามเนื้อจะให้กล้ามเนื้อกลับมาแข็งแรงนะถ้าเราจะให้กล้ามเนื้อกลับมาแข็งแรงก็คือการที่เราจะต้องออกกำลังกาย การที่เราทุกคนจะต้องออกกำลังกายวันนี้จะมีใครสักกี่คนนะคะจะมีใครสักกี่คนที่สามารถออกกำลังกาย บริหารเนี่ยบริหารอุ้งเชิงกรานจะมีสักกี่คนที่เขาสามารถบริหารตรงนี้ได้จะดำบอกเลยว่าคนที่มีปัญหาสภาวะกระบังลมหย่อนเป็นเรื่องที่ ค่าใช้จ่ายสูงนะ จริงๆแล้วสภาวะกระบังลมหย่อนเนี่ยจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงที่ผ่านการคลอดแบบธรรมชาติหลายคน และก็อายุสูงวัยแต่สำหรับชะตามเจอตอน30กว่าเพราะว่า ลูกชายตัวโตแล้วหัวใหญ่อะแล้วเราเบ่งอะเราเบ่งเขาออกอะมันเลยเกิดสภาวะหย่อนตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาชะตามไอจามมันจะเหมือนมีอะไรที่มันจะหลุดออกมาที่ช่องคลอดของเรานะมันจะรู้สึกว่าตรงนี้มันไม่โอเคมาตลอดซึ่งเราก็ไม่เคยรู้ศัพท์ทางการแพทย์ว่า สภาวะอย่างนั้นอ่ะคือสภาวะกระบังลมหย่อนสภาวะที่มีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บเขาเรียกว่าสภาวะมดลูกต่ำมีรอบเดือนแล้วเจ็บหน่วงท้องน้อยแล้วมีของเสียตกค้างหรือสภาวะอะไรต่างๆเนี่ยชะดำก็ไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยไอ้ปัญหาแบบเนี้ยมันสามารถแก้ไขได้ด้วยนะมันไม่ใช่ว่าอยู่กันไปเรื่อยๆสูงวัยผู้หญิงสูงวัยนะคะถ้ามีปัญหานี้พี่น้องค่ะ เขาจะปัสสาวะเล็ดเนาะ กระบังลมหย่อนเนี่ยมันจะปัสสาวะเล็ดไอจามแล้วก็มันจะมีรู้สึกว่ามีอะไรจะไหลออกมาจากปากช่องคลอดแล้วเวลาเบ่งอื้อเบ่งอะไรเงี้ยมันจะลำบากมากเพราะงั้นเราช่วยได้จะทำให้ผู้หญิงสูงวัยหรือผู้หญิงที่ผ่านการคลอดลูกแบบธรรมชาติ กลับมามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง เมื่อปากช่องคลอดของเมื่อช่องคลอดของเราแข็งแรงโคนขาแข็งแรงมันก็พยุงเนี่ยพี่น้องมันก็พยุงกันขึ้นนะเนี่ยโคนขาของเราเนี่ยตรงเนี้ยแข็งแรงโคนขาแข็งแรงขาแข็งแรง มันก็ช่วยดันช่วยพยุง กระบังลมทั้งหมดกล้ามเนื้อทั้งหมดอุ้งเชิงกรานของเรายกขึ้นมดลูกก็กลับเข้าที่พอมดลูกกลับเข้าที่ส่งผลเรื่องของระบบขับถ่ายระบบขับถ่ายของเราจะดีงามมากขึ้นเนาะแล้วก็ระบบปัสสาวะระบบรอบเดือน การมีเพศสัมพันธ์แต่ถ้าผู้สูงวัยบางทีเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์แต่ว่า เขาจะได้เรื่องของความสาว สูงวัยถ้าใช้เครื่องของเราเขาไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องของการมีชีวิตคู่หรืออะไรหรอกเพราะว่าฉันป่วยจะแย่แล้วฉันก็อายุมากแล้วฉันไม่ได้สนใจเรื่องเซ็กก็คือไม่ต้องสนใจเรื่องเซ็กแต่สภาวะความสาวกระแสประสาทความสาวมันจะทำให้รู้สึกคึกคัก alert ขึ้นมาโดยที่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปโฟกัสเรื่องของความใช้ชีวิตคู่เพราะผู้หญิงจริงๆแล้วผู้หญิงวัย60ขึ้นถ้ากับคู่รักที่เขาผู้ชายบางที อันนี้เป็น pattern ของผู้ชายนะผู้ชายเนี่ยพอเริ่มเป็นหนุ่มเนี่ยเขาจะใช้สภาวะเซ็กเนี่ยเขาจะใช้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  พอยิ่งใช้ยิ่งใช้ยิ่งใช้ เขาเรียกว่ากระสุนหมดแม็ก อันนี้เข้าใจไหมพี่น้องผู้ชายเนี่ยพอเขาเริ่มสูงวัยพอเขาเริ่มมีอายุ พอผู้ชายเขาเริ่มเป็นหนุ่ม20เนี่ยโหนี่ใช้เต็มที่เลยมีเท่าไหร่เต็มที่เลยปล่อยสภาวะเซ็กนี่โอ้เมามันมาก30นี่ก็เมามันมาก40นี่เริ่มถดถอยแล้ว สภาวะเริ่มถดถอยแล้วจากที่เวลา5ครั้ง6ครั้ง อาทิตย์ละ4ครั้ง5ครั้งอาทิตย์ละ10ครั้งถดถอยละ40แล้วเหลืออาทิตย์ละครั้ง2ครั้งนานๆครั้งแล้วพอ50นี่เริ่มบ่มีไกด์แล้ว พอเริ่มบ่มีไกด์ถ้าเกิดผู้หญิงอยู่กับผู้ชายบ่มีไกด์โอเคมันก็หยวนหยวนกันไปน่ะใช่ไหมแต่ถ้าผู้หญิงอยู่กับผู้ชายที่บ่มีไกด์แต่ว่ามีสภาวะที่ต้องการตรงนี้ด้วยอ่ะเนี่ยอันนี้มันจะไม่ปลอดภัยสำหรับครอบครัว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าผู้หญิงกับผู้ชายต่างคนต่างสูงวัย ถ้าต่างคนต่างเข้าใจสภาวะนะร่วมกันปฏิบัติแล้วเข้าใจนู่นนี่นั่นมันก็ไม่ได้เกิดปัญหาครอบครัวแต่ถ้า สูงวัยผู้ชายยังไม่ลดสภายังเป็นทาสของอารมณ์นี้แล้วไม่ยอมแก้ไขเขาก็มีโอกาสที่เขาจะทำเรื่องเสียหายได้ซึ่งอันเนี้ยมันก็ไม่ได้มีใครผิดไม่มีใครถูกหรอกแต่ว่าวันเนี้ย เราไม่มาฟันธงว่าใครถูกใครผิดนะอันนี้คือเรามาเล่าปัญหากลางๆให้ฟังเฉยๆเพราะงั้นเราจึงมาตรงเนี้ยมาเพื่อบอกกับสตรีว่าถ้าวันเนี้ย คุณมีสภาวะกระบังลมหย่อนแล้วคุณอาจจะต้องใช้ชีวิตคู่หรือไม่ใช้ ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้เข้าคอร์สกับเรา ก็ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้เข้าคอร์สกับเราเพราะว่าการเข้าคอร์สกับเรา ไม่ว่าจะใช้ชีวิตคู่หรือไม่ใช้ชีวิตคู่สุขภาพภายในสตรีของเรามันก็จะดีงามมากขึ้นก็ปรารถนาเนาะปรารถนาว่าถ้าวันนี้ได้มามีโอกาสได้มาเจอไลฟ์อาจารย์ไลฟ์เอ็มไลฟ์ครูแม่วันนะคะก็ลองตัดสินใจว่าเอ้ยวันนี้ ลองดูซินะว่าที่เขาพูดเขาเล่าเนี่ยเขาเป็นยังไงนะก็อยากให้ลองนะอยากให้ลองแล้วก็สินค้าเราจำนวนจำกัดนะไม่ได้มาขายตลอดชีพตลอดชาตินะคะมาแค่ช่วงนะช่วงเวลาสั้นๆนะเพราะว่า อันนี้มันเป็นเหมือนสินค้าบุญนะพี่น้องพอนึกได้อยากจะทำบุญก็มาทำแต่ว่าครั้งนี้การันตีว่าเป็นครั้งสุดท้ายนะไม่ได้มาขายตลอดไปนะ คนไหนที่มีปัญหาอุ้งเชิงกรานปัญหาช่องคลอดต่ำ อุ้งเชิงกรานมดลูกต่ำช่องคลอดยืดขยายปัสสาวะเล็ดปัสสาวะไม่สุดอั้นปัสสาวะไม่ได้ทุกสิ่งเรื่องของช่องคลอดและมดลูกสภาวะอารมณ์ความสวยงามสรีระณอุ้งเชิงกรานทักทายเราทักทายมาเลยนะทักทายสอบถาม MM มาครูแม่วันได้เลยนะพูดคุยส่วนตัวได้เลยนะคุณวันบอกแชร์แล้วค่ะหมุยหมุยบอกคอร์สเราช่วยคุณผู้หญิงทุกเรื่องกายเรื่องภายในสตรีใช่ภายในสตรี ก็ฝากไว้นะฝากไว้แดมก็จะมา cheer up มา cheer up มา tee up เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแดมก็ เราใช้เนาะเราใช้แล้วเราเห็นผลจริงๆก็จึงมาเล่าให้ฟังวันนี้หลายๆคน มันสืบเนื่องนะเนี่ยสภาวะกระบังลมหย่อนมันสืบเนื่องไปถึงครรภ์ไปมันถึงครรภ์ ไปถึงครรภ์ไปถึงกลิ่นนะ เนี่ยสภาวะกระบังลมหย่อนเนี่ยคือพอกล้ามเนื้อมันยู่ย่นลงมาแล้วมันพร้อมจะไหลออกจากช่องคลอด มันพร้อมจะไหลออกมาเนี่ย มันส่งผลทำให้เรื่องกลิ่นนะ เรื่องกลิ่นพอทุกอย่างมันมาทับถมอะทุกอย่างมันมาทับถมอยู่ตรงเนี้ยตรงปากช่องคลอดเราเนี่ยจะหลุดไม่หลุดจะหลุดไม่หลุดเนี่ย แล้วเวลามีเพศสัมพันธ์ก็ไปอั้นไว้มีเพศสัมพันธ์ก็ไปผสมผสานของเสียเต็มเลย แล้วเวลามีเพศสัมพันธ์ก็เจ็บเจ็บทั้งมดลูกต่ำเจ็บทั้งกระบังลมหย่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องราวนะพี่น้องวันนี้จึงปรารถนาให้พี่น้องทุกๆคนนะฮะ ปรารถนาให้พี่น้องทุกๆคนเนี่ยได้ลองนะได้ลองทดลองทดสอบนะทดลองทดสอบสิ่งที่เราได้เล่ากันเนี่ยนะสิ่งที่เราได้เล่ากันเนี่ยนะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีงามมากเนาะ ก็มาบอกมาเล่ากันเล่าเรื่อยๆนั่นแหละอันนี้ครูแม่วันใส่ภาษาอังกฤษด้วยเหรอเลิศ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 นี่มีกลุ่มสตรีต่างประเทศใช่ไหมเนี่ย หมุยหมุยบอกลองแล้วว้าวมากใช่ใช่คนไหนที่มีปัญหามดลูกช่องคลอดนี่ต้องลองนะคุณประภาออนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หมุยหมุยใครที่มีปัญหาช่องคลอดใคร เอางี้ดีกว่าบางทีไม่มีปัญหาเราแต่อยากสาว ไม่มีปัญหาอะไรเลยฉันไม่ได้มีปัญหาช่องคลอดอะไรเลยแต่ฉันอยากสาวขึ้นก็ควรใช้ ฉันอยากจะสาวขึ้นฉันอยากจะมีสภาวะอารมณ์ที่ มันดูอะไรก็ดูเป็นสีสันสีชมพูไปหมดเนี้ยก็ควรจะใช้บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เป็นไรช่องคลอดฉันก็หอมดีช่องคลอดฉันก็ฟิตดี ระบบขับถ่ายฉันก็ดีระบบปัสสาวะฉันก็ดี หน้าท้องฉันก็แบนโคนขาฉันก็กระชับก้นฉันก็กระชับดี ทรวงอกฉันก็กระชับดีผิวพรรณฉันก็ดี นั่นก็ใช้เพื่อความเป็นสาวแล้วกัน <laughs> กระแสประสาทความรู้สึกเพราะถ้าเราอายุมากขึ้น กระแสประสาทตรงนี้มันก็สามารถเสื่อมถอยได้นะสามารถเสื่อมถอยได้อาจารย์ฝากไว้ วันนี้ทุกๆเรื่องราวของอุ้งเชิงกรานสตรีนะภายในสตรี กินสรีระทุกอย่างทุกสิ่งแก้ไขเลยนะเข้าเลยเข้าคอร์สกับเราได้เลยนะทักทายครูแม่วันแล้วก็ MM เนาะโอเคไปแล้วนะไปแล้วนะมาจี้จ้าทักทาย ที่จะทักทายกันเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อขอบคุณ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 ทุกคนนะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะเอ็มแล้วก็ครูแม่วันนะเข้าไปพูดคุยกันส่วนตัวเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาขอบคุณทุกๆพลังงานที่ support เราขอบคุณท่านกุมารอินทร์ขอบคุณท่านท้าวเวสสุวรรณขอบคุณ เหล่าพญานาคทุกๆหมู่เหล่าแล้วก็ ขอบคุณท่านมาสเตอร์นะเทพพ่อชมแล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกๆพระองค์นะคะที่ดูแลนะให้กำลังใจเราได้อย่างดีนะขอบคุณขอบคุณขอบคุณวันนี้ก็เป็นวันดีๆของอาจารย์อีกวันหนึ่งนะคะก็อาจารย์ก็ เป้าหมายชัดเจนเหมือนเดิมนะคะก็ทำอันไหนทำบุญก็คือทำบุญอันไหนทำงานก็คือทำงานก็ทำควบคู่กันไปเรื่อยๆนะก็ขอให้เป็นกำลังใจอาจารย์แล้วขอให้เป็นกำลังใจทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้นะสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาทุกๆประการด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุค่ะ อ่ะไปแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย คุณวันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดูของเขาสินะ
ขึ้นเอาขึ้นเอา
ขึ้นเอาขึ้นเอา
1645
แป้งน้ำเต้า
ใบกะเพราแตงกวา
มะนาวมะกรูดขิงข่าน้ำข้าวน้ำปลาน้ำมาตะกร้าวต้นทุนแค่ไม่กี่บาทพอลงตลาดก็ขึ้นห้างห้างเช้า ซื้อเราและให้เรานิดเดียว ซื้อเรากดเราไม่เมียก็ดูสิ
เขาเอาเปรียบเรา ขึ้นเอา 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 ขึ้นเอา
ไอ้ของ
ของเราสิไม่มีราคา เอาเปรียบมากกันเลยนะ
ดูของเขาสินะ
ขึ้นเอาขึ้นเอา
ไป ขึ้นเอาขึ้นเอา